สู้ไหมคะ
สู้ไปโรงเรียน
สู้ไหม
บิงโก้ค่ะ
สู้ๆนะ
บิงโก้ ไปอาบน้ำกัน ไป มาลูก น้องบิง น้องบิง บิงไปโรงเรียนเร็วเช้าแล้วลูก
ขอนอนอีกแป๊บนึงได้ไหม
โอ้โหเหมือนพ่อเดีย เหมือนพ่อเดีย งั้นหนูลงไปเองนะ พี่บิง พี่บิงคะ
ไม่ดู
ทำไมเยอะขนาดนี้ เรา
พ่อขออะไรดัง
ครับ
หล่อไหม
โอ้ยหล่อมาก
ไปโรงเรียนวันแรก
ซัมเมอร์ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเหรอ
ยังไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไม
รอเปิดเทอมซัมเมอร์ที่ไหนเขาใส่ชุดนักเรียนล่ะ
แล้วทำไมไม่ใส่
ยาทำไม ยาย ยา ทำไมแม่ไม่เหยียบหัว
มาให้แม่เหยียบหัวด้วย โอ้ ต้องเหยียบอย่างนี้เลยเหรอแม่ขอโทษนะ อ๋อขอให้หนูแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ตั้งใจเรียนนะคะ
ของค่ะ
ขอให้ชีวิตหนูเจริญรุ่งเรืองนะคะ โอ้ โอ้ ขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆกันนะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะมีแต่คนรักคนเมตตา โอ้โห โอ้โหไปเรียนวันแรกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ น้ำตาจะไหลไหมเนี่ย โอ้โห พ่อดูลูก
เรียกไปสิ
ดูลูก ไปเรียนวันแรกต้องมาขอพรแม่โอ้โหโอ้โห
เรียกไป แม่
พี่บอสไปน้ำ
เหยียบน้องได้ไหม
อะไรนะ
เหยียบหนูเหม็นท้องได้ไหม
ได้ค่ะ โอ้ขอโทษนะลูก
เอาวันนี้
ขอโทษนะคะ
ไม่มี
แล้วตอนนี้ได้ซักอะไรไว้ปะ ขึ้นรถแล้วพี่บิงพี่บอส ไปพี่บิงพี่บอสพี่บอสนั่ง car seat เลยค่ะพี่ดาด้าเอาน้องเข้า car seat นี่นั่งฝั่งนี้พี่บิงไปฝั่งนู้น มามา
พี่ได้เนี่ย พี่ได้จะไปเรียนแล้วครับก่อน ไหว้ศาลด้วยลูก
สาธุ ขอให้อะไรพี่บิง
ขอให้หนู
บิงมา
เรียนเก่ง
สาธุ
สาธุใครบ้างอ่ะ
มีหนูมีแม่กับพ่อค่ะ
บิงโก
มีแม่อะไรคะ
ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ
และถ้าบิงมีอะไรบิงฟ้องครูนะโดนแกล้งโดนอะไรบิงบอกครูนะลูก
ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าบิงโทรไม่ไหวจริงบิงโทรมาหาพ่อโทรมาหาแม่นะ
อะไรน้ำหนู
น้ำแม่เอามาให้แล้วอยู่นี่ครับ
แม่คะ
แก้วเข้าข้างในหรือข้างนอก
ฮะ ข้างในก็ได้
แม่พ่อ
ตรงนี้มันแฉะคาลูก
แก้วซัมเมอร์คนมาเรียนเยอะปะ
ก็อนุบาลหนึ่งทั้งหมด
แล้ว จริงๆซัมเมอร์นี่คือให้เรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ใช่ปะ
ไม่ต้องบังคับเรียนอนุบาลหนึ่ง
อ๋อแล้วของบิงด้วยเหรอ
ของบิงไม่บังคับแต่ว่า
ของบิงอนุบาลอะไร
อนุบาลสาม
เฮ้ยปีหน้าขึ้นป.1แล้วเนาะ
ใช่
ลูกสาวหนูจะบอกลาอนุบาลปีนี้แล้วหนูต้องตั้งใจนะลูก
บอส เดี๋ยวลูกจบอ่ะ
แต่พ่ออาจจะไม่ให้เป็นมาลัยก็ได้พ่ออาจจะให้ของแบบ
บิงอย่าเอามือเข้าปากนะดูแลตัวเองอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะทั้งบิงทั้งบอสนะใส่แมสตลอดนะลูกนะ
ดีๆ ตั้นเหมือนกัน ตั้นครับ
โอเคไหม ตื่นเต้นอ่ะเอ้ยทำไมนิ่งอ่ะ
ตั้น
ถึงจะได้ไปเจอเพื่อนเจอครูโยจะได้ไปเล่นของเล่นโย
เวลา เด็ก เด็กเข้าเรียนส่วนมากมักจะไม่สบายตั้นต้องพยายาม
ไปแล้วเบลเปิดไฟเลี้ยวหน่อย
ดูแลตัวเองให้ดีนะลูกเดี๋ยว
เข้าโรงเรียน เป็นไงบ้างคะลูกสองคน ลูกสองคน ไปพี่บอสพี่บิงเดินเอาลงแล้ว
โอ้เดี๋ยวเจอ
มาโรงเรียนวันแรกตื่นเต้นอ่ะ
สู้ๆนะ
แม่กับพ่อตื่นเต้นมากเลยอ่ะไปเร็วๆๆอุ้ย เดินเลยค่ะ อุ้ยมีเด็กร้องไห้ด้วยบอสอย่าร้องนะลูก บอสไม่ร้องแต่พ่อกับแม่จะร้อง
จะมาจับมือหนู
อ่ะเดินเร็วๆเดินเดินอ๋อให้แม่จับมือหนู วันนี้เราใส่เสื้อลายกันหมดเลยนะเนี่ยยกเว้นพ่อเสื้อ
เราไป แกงคิวกัน
อ่ะค่อยๆขึ้นนะ งำมาค่ะ สวัสดีคุณพ่อ ระวังนะนี่ด้วยไปดูพี่หมีกัน
ว้าวเดี๋ยวหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปกับพี่หมีไหม ได้ ไปจับมือพี่หมีไหม
หนูอยากไปต่ออีหลี
อ่ะไป ค่อยๆเดินนะ ระวังระวัง
พี่หมี
จับมือค่ะ พี่บิงพี่บอส บายมาลูกมาบอสบิงมา บอตันบอตัน บอตัน <laughs> ถ่ายรูปก่อน
ยืนตรงอ่ะ เคารพธงชาติยืนตรงยืนตรง
อ่ะพี่บิงพี่เบิร์ด หนึ่งสองบอสยิ้มหวานบอสตัน หนึ่งสองมองกล้องด้วยยิ้มหวาน เบล เบลมาถ่ายกับลูกดิ เร็ว หนึ่ง <laughs> ป่ะ
ไป
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ลูกเดินเข้า อ่าอันนี้ ไป
ไม่บอสนี่บอสลากครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ
อ่า อันนี้ของพี่บิง
ไหวไหม
บ้านต้อง
เออของบอสของบิงบาย
ต้องเดินแบบนี้นะ
พร้อมไหม ตื่นเต้นอ่ะแม่ตื่นเต้นตั้งใจเรียนนะ อย่าดื้ออย่าซนนะลูก
มา
พี่บิงตั้งใจเรียนนะดูแลน้องด้วยนะเดี๋ยวแม่มารับนะ
ลูกครับ
แม่
เดี๋ยวแม่รีบมารับนะครับ
คนเก่ง
สู้ไหม หน้าเป็นรอยแมสแล้วเนี่ย
อยากเรียนปะ
ไปหาเพื่อนนะไปเล่นของเล่นนะ บ๊ายบาย บายพ่อ รอพี่นนท์
บอสเดินช้าหนู
พ่อกับแม่จะลงอ่ะ บอสตันเก่งมาก
เดินเลย
อ้าวขวดน้ำเร็ว ขวดน้ำ ขวดน้ำค่ะสองคนนั้นนะคะเสื้อเหลืองกับเสื้อฟ้าใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ช่วงเช้าไม่ร้องมาร้องตอนนอนพอมิตุ๊กร้องตุ๊กแกเอ้ยหลับเลย
ลอง ขอบคุณมากนะคะ
เก่งมากเก่งมาก เก็บบัตรไว้ลูก
ขอบคุณค่ะ ไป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  ไหนมาให้แม่เอาบัตรให้แม่ ไปเธอไป
อยากร้องเพลงนะมิตุ๊กร้องให้ฟัง
ยอดสุดยอดพี่บิงอ่ะเดี๋ยวไปรับพี่บิงต่อ มามากระเป๋าพ่อถือให้
กินน้ำหมดไหม เป็นไงบ้างสนุกไหม
มันหนูนะหนูจะเล่นขอเล่นแลก็นั้นด้วยอ่ะ
จริงเหรอ มีเพื่อนยัง มีเพื่อนชื่ออะไร จับไว้เบล มีเพื่อนชื่ออะไร
ทำไมต้องมาร้องไห้ตอนนอนอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึง
แล้วหนูอยากไปหาแม่อ่ะ
อะไรนะ
หนูอยากไปหาแม่
เราพรุ่งนี้มาเรียนอีกไหม มาไหมครับ
มา
โอเค เก่งมาก เก่งมาก
เป็นของต่อน้องยัง
เลยเหรอ ได้
เมื่อกี้พี่ไปเล่นของเล่นด้วยนะ
ระวังโดน
พี่ไปเล่นค่ะ
ป่ะ
เล่นของเล่นด้วยนะไม่ถ่ายแค่อันเดียวเองแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็มาเล่นก็แล้วก็
มาได้ต่อเลโก้ด้วย
ว้าวเราบอกทำอะไรอีกอ่ะบอโตมาโตด้วย